ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณพิชัยนริพพันธ์นะคะก็ได้มีการเตรียมพร้อมในการรับมือเรื่องนี้ เรียกทูตพาณิชย์ทั่วโลก เพื่อรับมือที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ คุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุมติดตามนโยบายและขับเคลื่อน มาตรการเร่งด่วนของรัฐบาลร่วมกับท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ผู้บริหารระดับสูง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ หรือว่าทูตพาณิชย์ 58 แห่งทั่วโลก รวมไปถึงสำนักงานพาณิชย์จังหวัด 72 จังหวัดนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็สั่งการไปยังกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ทูตพาณิชย์ให้เตรียมรับมือนะคะ หาโอกาสในการเพิ่มการค้าการลงทุน หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ แน่นอนว่าในวิกฤตก็อาจจะมีโอกาส การที่สหรัฐนั้นคว่ำบาตรหรือว่ามีการขึ้นกำแพงภาษีสินค้าจากจีน อาจจะเป็นโอกาสให้ไทยเพิ่มการค้าและการลงทุนได้นะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามตอนนี้เองเนี่ยไทยเองก็พยายามที่จะปรับปรุงมาตรการต่างๆ ให้มันทันสมัย แล้วก็เน้นเป็นอุตสาหกรรมที่โลกต้องการมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมหลาย ๆ อย่างที่คาดว่าจะได้ประโยชน์ นั่นก็คืออุตสาหกรรมสินค้าแปรรูป สินค้าเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ไทยนั้นจะได้ประโยชน์เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณพิชัยบอกว่าเราขาดประโยชน์เรื่องนี้มาเป็น 10 ปีนะคะ การลงทุนเนี่ยหนีไปเวียดนามหมด ดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ นักลงทุนเนี่ยจะหันมามองประเทศไทยมากขึ้นค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ